สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นศึกคาราบาวคัพรอบ 3 นะคะ ที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้คืนนี้เตะกันตี1:45 นาทีนะคะ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเราฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีการ rotation เรียกได้ว่าน่าจะยกทีมกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเนี่ยเราจะต้องเจอกับสเปอร์ ก็ต้องเก็บความสดความใหม่ของแข้งตัวจริงไว้ด้วย แล้วก็เป็นการให้โอกาสพวกเด็กดาวรุ่งนะคะ ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาด้วยในบอลถ้วยนี้นะคะ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มในแชมเปี้ยนชิพโอ้โห ตอนนี้เป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอยู่นะจ๊ะ ฟอร์มก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย รวมไปถึงสภาพทีมเนี่ยพร้อมมากๆนะคะ ไม่มีแข้งได้รับอาการบาดเจ็บเลยนะ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเรานะคะ ก็จะมีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะผอ.โรงพยาบาลอย่างเตียโก้คาทาล่านะคะ ยังไม่พร้อมรวมไปถึงเทนอาโนนะ หลังจากที่มีการบาดเจ็บนะคะ ก็ลงมาซ้อมกับทีมในวันจันทร์ได้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่พร้อมค่ะสำหรับตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นลูกหมีเคเลเฮอร์เฝ้าเสานะคะ แบ็กซ้ายเป็นซิมิการ์ดแบ็กขวาเนี่ยน่าจะเป็นโกเมสเนาะแต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นไบเซติชก็ได้นะคะ ส่วนคู่กลางเซนเตอร์แบ็กของเรานะคะ ก็จะเป็นควันซ่าจับคู่กับโกนาเต้ส่วน3ด้านกลางนะคะจะเป็นกาเวนแบก เอเลียน แล้วก็เอนโด3ประสานแดนหน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เป็นโชต้า กักโป แล้วก็เบนโดค่ะ ยิ่งถ้ามาดูสถิตินะคะ เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีมากๆ คมสุดๆเลยนะคะ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในแอนฟิลด์มาแล้วถึง 13 เกมรวมทุกรายการลิเวอร์พูลเลสเตอร์ก็เพิ่งเคยเจอกันนะคะใน pre-season ที่สิงคโปร์ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลนี้นะคะ ซึ่งนาวก็อยู่ในสนามด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยก็เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ 4 ลูกเลยนะคะ 4-0 ไปเลย เอาเป็นว่าถึงว่านัดนี้นะคะลิเวอร์พูลจะใช้ผู้เล่นที่เป็นสำรองกับดาวรุ่งนะคะ แต่เชื่อว่าศักยภาพก็น่าจะยังดูดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้แต่ก็ประมาทเลสเตอร์ไม่ได้นะ วันนี้ก็เอาใจช่วยให้ลูกหมีเก็บ clean sheet ให้ได้นะคะ แล้วก็สกอร์ที่คาดวันนี้ก็เบาๆแล้วกันสักแบบ 2-0